สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับตอนนี้ก็สับปะรด ที่เราสั่งไว้นะครับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ดูกันเลยนะครับ นี่ครับคันนี้นะครับ 12,000 บาทนะครับ ให้น้องช้างนะครับ นี่ต้องขอบคุณแม่ FC นะครับนี่อัดมาเต็มเลยนะครับ6 ล้อคันนี้เหมือน10 ล้อถ้าเหมือน10 ล้อ 15,000นะครับ แต่6 ล้อคันนี้นี่ ราคา 12,000 เท่านั้นนะครับเหมือน10 ล้อช่วงยาวนะครับยาว7 เมตรกว่า นะครับเดี๋ยวเราก็จะลงนะครับเพราะว่ารถเข้าไม่ได้ก็จะลงแถวๆนี้นะครับ ลงแถวๆนี้แล้วก็ให้น้องช้าง นะครับแล้วก็ค่อยทยอยนะครับขนเอาไปไว้ร่มนะครับเพราะว่ารถมันเข้าไม่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวต้องรอไปเลย ก็ถอยมาแล้วนะครับ <laughs> นี่เป็นผลไม้ ให้ช้างกินเลยนะครับเมื่อวานขายไม่ได้ ไปครับก่อนเร็ว กินเรียบร้อยนะครับนี่ ขายไม่ได้ก็ให้กินไปเลยครับเดี๋ยวเสียเนาะ ครับเดี๋ยวให้โดโด้ด้วยครับ นี่นะครับ ผลไม้ที่ขายไม่ได้วันให้กินเลยครับนี่นะครับตอนนี้ก็ ทำการลงสับปะรดอยู่นะครับนี่สับปะรดต้นที่สวยจากพัทยาเลยเดี๋ยวก็เราจะ ไปแบ่งให้กับช้างท้องอีกนะครับ ช้างท้องด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอย่าแบ่งกันนะครับพอได้กินช่วยเหลือกันนะครับ พังสมหญิงส้มโอนะครับด้วยนะครับเนาะนี่นะครับตอนนี้ ก็ลังสับปะรดเรานะครับ โอ้นี่ได้กินผลไม้แต่เช้าเลยนะครับนี่ นะครับผลไม้เมื่อวานที่เราขายไม่ได้นะครับเราก็มาให้กินแต่เช้าเลย นี่นะครับ ต้องขอบคุณแม่ FC จริงๆนะครับทุกท่านเลย ครับที่ช่วยมาอุดช่วยมานะครับไม่ว่าจะเป็นต้นสับปะรดและผลไม้นะครับให้น้องๆได้กิน นะครับยังไงต้องขอบคุณด้วยนะครับดูครับ ยิ้มหวานเลยครับวันนี้ โอ้นี่นะครับได้กองใหญ่เลยยังไม่หมดนะครับยังเหลืออีก ประมาณอย่างใหญ่เยอะเลยนะครับ เราก็จะใช้ได้ประมาณ1 เดือนเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปให้ช้างท้องด้วยนะครับแบ่งให้ช้างท้องด้วยประมาณ2 ตรงนะครับ2 ตรงคือ2 ช่อง นะครับให้ น้องช้างได้กินนะครับแบ่งกันกินนะครับเนาะก็จะได้ นะครับในงวดหน้าถ้าเราได้อีกเราก็จะไปแบ่งเชือกอีกนะครับเป็นช่องเป็นช่องไปนะครับยังไงก็ ต้องขอบคุณแม่แม่ FC ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ที่คอยสนับสนุนน้องช้างนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับเนาะ นี่นะครับต้นสับปะรดนะครับ เหตุผลที่เราจึงเลือกต้นสับปะรดมาจากพัทยาก็คือว่าสามารถเก็บได้นานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทยอยนะครับทยอยเข้าที่ร่มนะครับ เพราะว่ารถเข้าไม่ได้นะครับทยอยเข้าที่ร่มแล้วก็เก็บไว้นะครับ ให้ได้นานที่สุดนะครับ แต่ถ้ากินจริง ๆ ก็ไม่ถึงเดือนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราต้อง ตัดหญ้าสมด้วยนะครับ เสริมด้วยนะครับ ยังไงต้องขอบคุณแม่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามา ช่วยเหลือน้องช้างนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่สนับสนุนผลไม้ออนไลน์ เพื่อนำคะแนนตรงนั้นมาซื้อต้นสับปะรดให้น้องช้างนะครับ ยังไงก็ต้อง ฝากขอบพระคุณนะครับแม่ๆด้วยนะครับ ครับผมนะครับ นี่นะครับ นี่มาดูด้านหน้านะครับรถคันนี้ก็จะใหญ่เหมือนกับ10 ล้อเลยนะครับที่อัดมานะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวตรงที่เหลือ2ตรงนี้จะไปให้ช้างท้องกันนะครับ โอ้วันนี้ยังลงไม่เสร็จนะครับนี่ยังนานเลยครับ โอ้นะครับ ก็เหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งครับนี่ นี่นะครับ สับปะรดของเรานะครับ สวยงามมากครับ นะครับกองใหญ่เลยนะครับสับปะรดนะครับ ตอนนี้ก็ลงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่บ้าน ของ น้องสมหญิงต่อนะครับจะเอาสับปะรดไปแบ่งน้องสมหญิงนะครับ นี่นะครับไงก็ฝากแม่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณจากใจ นะครับ น้องช้างได้ผลไม้นะครับ ก็ได้กิน ขอบคุณครับกันแล้วลูกครับพี่สวย ครับดีๆลูกเสียง ขอบคุณครับแม่ FC ทุกท่านครับ ผมนะครับ อร่อยมากเลยครับ สมมงคลบอกขอบคุณแม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับจากใจนะครับผมขอบพระคุณครับผม เดี๋ยวเราจะไปตามต่อที่บ้านของน้องสมหญิงกันเลยนะครับ นี่นะครับ อีกประมาณ2ตรงนะครับ เราก็มาลงที่น้องบ้านสมหญิงนะครับส้มโอ ครับนะครับก็เป็นช้างตกงานเหมือนกันนะครับ ก็ช่วยเหลือกัน น้องก็ได้กิน ต้นสับปะรดนะครับจะได้เป็นอาหารเสริมนะครับ เป็นอาหารที่มีกาก มี เขาเรียกว่า ทุกอย่างที่ดีนะครับ มีการกากที่ดีนะครับทำให้เสริมสร้าง กำลังนะครับเนาะยังไงก็ต้องขอบพระคุณแม่ FC ด้วยนะครับ ที่ช่วยเหลือพวกเรา นะครับงวดหน้าเดี๋ยวเราก็จะไป ถ้าเราสั่งเดือนหน้าเราก็จะแบ่งอีกนะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะแบ่งที่ใครนะครับ ค่อยว่ากันนะครับเนาะ นี่นะครับ อิ่มน่าดูเลยครับผม โอ้ โห เยี่ยวแตกแล้ว เห็นรถนะครับ เห็นรถไม่ได้ดีใจ ดีใจครับ สับรถมาแล้วดีใจมาก นี่นะครับก็น้องช้าง นี่ส้มโอ เอ๊ อุ้มส้มโอ ส้มโอเย้ ส้มโอ ตบมือหน่อยส้มโอจ้า เสียงหน่อยเร็วส้มโอ อุ้ม อุ้ม แปลวหน่อยเร็วหัวเราะหน่อยแปลวเย้น่าตบมือหน่อย <laughs> อี
ไปใส่ตุ่งนะไปตุ่งใหญ่กล้วย
ให้ก็คือน้องไปไงก็น้องก็ทั่ว นี่นะครับดีใจนะครับโอ้ สมหญิงมานะมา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 สาวมาหญิงมามานี่มาเว้นมาลูกมา มาเร็ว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 มานี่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  ดีจ้าก่อนเสียงหน่อยเสียงหน่อยเร็วเสียง เสียงหน่อยเร็วสวัสดีสวยเสียง กลัวรถนะครับกลัวรถเดี๋ยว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  หาของให้กินก่อน นี่ เอานี่มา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 นี่เร็วตวงรถมานี่มามาลูกมา มา ดีครับเร็ว ครับสวย เสียง เสียง เอากินกินกินนะ สมหญิงนะครับตอนนี้ช้างท้องเก นะครับท้องเตแล้วนะครับก็เยี่ยวโยดแล้วนะครับ เดี๋ยวคงอีกไม่นาน ได้ลืมตาดูโลกนะครับเชือกนี้ก็เป็นเชือกที่สาม เชือกที่สามแล้วกลัวรถนะครับหันหน้าหันไปนี้ไปไหนนี่ สมหญิงนี่ดีหน่อยนะครับเป็นช้างที่รักลูก <laughs> ไม่ต้องลุ้นครับว่าจะเข้าลูกไม่ได้นี่ไม่ต้องลุ้น วันนี้ก็มี ช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับที่ออกมาจาก ภูเก็ตนะครับที่เราเคยอยู่นะครับเจ้าแก่ก็โทรมานะครับช้างคลอด แต่ว่าแม่ไม่ยอมรับยังไม่รับลูกนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้ สติและปัญญานะครับเข้าใกล้นะครับเนาะอย่างว่าเลยนะครับ ครับผมนี่นะครับสมหญิงกลัวรถนะครับนี่หันหน้านี้ กลัวรถนะครับเป็นช้างที่กลัวรถได้สับปะรดกองเบลอเลยครับวันนี้สมหญิง อันนี้กินแล้วนะครับ เอ้าตึ๊บติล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 ิเอา dancing dancing เอา โยกซ้ายโยกขวาเอา นี่นะครับ <laughs> มานี่แล้วยิงมานี่แล้ว อู้ อุ้ม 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 ดีใจบ่ อุ้ม ดีใจได้สับปะรดครับ อุ้ม นี่นะครับ นี่ โอ้ รถไปแล้ว หันหน้ามาเลยครับ กลัวรถนะครับ กลัวรถ ตอนนี้น้ำนี่ น้ำบวมท้องแล้วนะครับ นี่ บวมท้องแล้ว ตกที่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เอา นี่นะครับ บวมท้องแล้วนะครับ ก็รอฟังข่าวดีเลยครับ นะครับเนาะ ก็สมหญิงนี่ ก็ครั้งนี้ก็เป็นลูกครั้งที่ 3 นะครับ อีกสองเชือกนั้นเสียชีวิตเพราะโควิดนะครับ โควิด เสียชีวิตเพราะโควิด เฮอร์ปี้ครับ <laughs> เสียชีวิตเพราะโรคเฮอร์ปี้ทั้งคู่นะครับ ก็หวังว่างวดนี้นะครับ คงจะดีนะครับ คงจะช่วยน้องๆนะครับ ได้เห็นสมาชิกใหม่ของเราวิ่งเล่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกองสับปะรดกันครับ นี่ครับ กองสับปะรดใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ นี่ อู้ นะครับ นี่ก็อยู่ได้ ต้องหาผสมนะครับ ต้องหาไอ้ของมาผสม เช่นเป็นหญ้านะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้ไม่เยอะขนาดนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่คอยช่วยเหลือน้องช้างนะครับ ได้กินต้นสับปะรดนะครับ นี่คืออาหารหลัก อาหารกาก อาหารที่สำคัญที่สุดสำหรับช้างนะครับ ทำหญ้ากับต้นสับปะรดนะครับเนาะ นี่ก็จะสามารถอยู่ได้นานเป็นเดือนเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นผลไม้อื่นมันก็กินเยอะไม่ได้นะครับเนาะ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับ ช่องสมหญิงส้มโอด้วยนะครับ เพราะว่าก็เป็นช้างท้องแก่อีกเชือกหนึ่งนะครับ นี่ช้างสองเชือกควาญเลี้ยงคนเดียวครับ ไม่ทันนะครับ ไหนจะตัดหญ้า ไหนจะอะไรนะครับ หลายอย่างนี่นะครับ มีบ้านแล้วก็ยังดีหน่อยนะครับเนาะ วันนี้ก็ไปเอาหญ้าที่สวนสัตว์กัน ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะครับ ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะครับ อีกครั้งนะครับ ที่มาช่วยเหลือน้องช้างนะครับ ขอบพระคุณจากใจนะครับ ขอให้ท่านทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอมุ่งมาดปรารถนานะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สาธุนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีครับผม